ท่องตำนานไปกับอริชัย แนวทางเลขเด็ดเลขดัง ประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับเลขเด็ดในคลิปนี้มีด้วยกันมากมาย ซึ่งทางช่องมักจะบอกเสมอว่าการลงทุนทุกการลงทุนมีความเสี่ยง ฉะนั้นขอให้ทุกท่านพิจารณาแต่พอประมาณ ลงทุนอย่างมีสติกันนะครับสำหรับในรอบนี้ศิษย์และผู้ติดตามหลวงปู่สวงจะมาให้แนวทางกับทุกๆท่านเช่นเคย ซึ่งจะโดนหรือว่าพลาดนั้น แล้วแต่หลวงปู่ท่านจะกรุณากันนะครับสำหรับในคลิปนี้ศิษย์และผู้ติดตามหลวงปู่สวง จะมาให้แนวทางกับทุกๆท่านเช่นเคย ซึ่งจะโดนหรือว่าจะพลาดนั้น ก็แล้วแต่หลวงปู่ท่านจะกรุณาก็แล้วกันนะครับสำหรับท่านแรกเป็นทายาทผู้สืบทอดวิชาทางนี้มาโดยตรง ซึ่งในคลิปนี้ท่านได้ไปนั่งปฏิบัติในป่ายาง เพื่อขอเลขเด็ดมาให้กับทุกๆท่าน ขอย้ำนะครับว่า เพื่อใช้เป็นแนวทางเท่านั้น ซึ่งท่านนี้มีความแม่น แต่ก็นั่นแหละครับคำว่าเสี่ยง ก็คือพร้อมที่จะยอมรับความผิดพลาดเช่นกัน เราลองมาดูตัวเลขเอาไว้เป็นแนวทางกันนะครับ หมายเลขที่ให้ไว้เป็นแนวทางก็คือ สาม หก เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด สาม สี่ สาม แปด และก็จะพลาดไม่ได้กับอาจารย์สมจิตผู้ที่อยู่ใกล้ชิด และเคยติดตามรับใช้หลวงปู่สวงมานาน และก็โด่งดังมากในเรื่องการให้เลข ผมเชื่อว่านักเสี่ยงโชค ไม่มีท่านไหนที่จะไม่รู้จักอาจารย์สมจิต ตอนนี้อาจารย์สมจิตเองแม้จะเป็นฆราวาสแต่ก็ยังคงเดินอยู่ในเส้นทางสายธรรม สายหลวงปู่สวง ทำบุญสร้างกระท่อมหลวงปู่สวงบ้าง หาทุนช่วยวัดต่างๆบ้าง เรามาดูแนวทางการลงทุนสำหรับรอบนี้กันนะครับ กับอาจารย์สมจิต หมายเลขที่ท่านให้เป็นแนวทางก็คือ สาม ห้า เจ็ด สอง ห้า แปด ห้า สี่ สอง เด่น สาม สี่ ห้า และสำหรับท่านสุดท้ายคือ ท่านฤาษีเมธหรือในตอนที่ยังเป็นเด็กหลวงปู่สวงเรียกว่าทิดแก้ว อาจารย์แก้วได้ให้แนวทางจากเลขของหลวงปู่คือ เจ็ดศู ย์ สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง หก สาม ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง สี่ แปด สาม เมื่อท่านได้โชคได้ลาภกันแล้ว ก็อย่าลืมแบ่งปันมาทำบุญกันด้วยนะครับ เลขที่บัญชีของพระอาจารย์ยนต์ ธนาคารธกส หมายเลขบัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า ย้ำนะครับ ชื่อบัญชี พระอาจารย์สุรดิต ธนาคารธกส หมายเลขบัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า และท่านต่อไป อาจารย์สมจิต ชื่อบัญชี สมจิต วงคำหาร ชื่อบัญชีธนาคารออมสิน หมายเลขบัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า เจ็ด ศูนย์ สอง ย้ำนะครับ ธนาคารออมสิน หมายเลขบัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า เจ็ด ศูนย์ สอง และอีกท่านหนึ่งท่านสุดท้าย อาจารย์แก้ว ชื่อบัญชี พัชรดนัยคำหนึ่งคง ธนาคารกรุงไทย หมายเลขบัญชี สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ย้ำนะครับ ชื่อบัญชี พัชรดนัยคำหนึ่งคง หมายเลขบัญชี สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม หก ศูนย์ หก เก้า เก้า แล้วครั้งหน้าท่านอาจจะโชคดีเช่นนี้อีก ดังที่หลวงปู่สวงสอนไว้ว่า อ้อยเตียนเมียนบาน ให้ทานแล้วรวยได้ อย่าโลภ ขอให้ท่านโชคดีครับ